สวัสดีครับมาต่อกันกับหาญท้าภาคสองในตอนที่แปด เวลาผ่านไปพระเอกฟื้นแล้วเฉินผิงผิงก็มาเยี่ยมพระเอกบอกว่าเรื่องแผลผ่าตัดเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่เรื่องลมปราณเนี่ยตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วผิงก็บอกว่าวิชาฟ้าเอกาของขู่เหอน่าจะช่วยฟื้นฟูได้แต่น่าเสียดายเขาไม่สืบทอดให้คนนอกจากนั้นผิงก็เล่าผลการสืบสวนให้ฟังว่าไอ้นักดาบที่เป็นองครักษ์เขาเป็นชาวตะวันตกที่เคยแพ้สงครามและแฝงตัวในแคว้นชิ่งมาสิบสี่ปีแล้วส่วนคนที่จัดสรรให้มาเป็นองครักษ์เขาตายไปนานแล้วก็เลยไม่มีอะไรให้สืบสาวต่อส่วนขันทีที่ถือมีดเขาเป็นทายาทของเชื้อพระวงศ์รุ่นก่อนครอบครัวเขาตายหมดแล้วคือในเหตุการณ์ที่แม่พระเอกตายเนี่ยตอนนั้นทั้งฮ่องเต้เฉินผิงผิงและท่านพ่อทำการกวาดล้างไปหลายตระกูลเพื่อล้างแค้นแม้แต่ตระกูลของฮองเฮาก็ตายหมดเหลือไว้แค่ฮองเฮาคนเดียวแต่คนนี้บังเอิญรอดมาได้ภายหลังแฝงตัวเป็นขันทีเพื่อรอเวลาลงมือส่วนมีดสั้นเนี่ยเขาซ่อนไว้ที่หอตั้งแต่นู่นเลยเมื่อสามปีที่แล้วตอนที่ถูกใช้ให้ไปทำความสะอาด ส่วนมือกระบี่ชุดขาวนั้นผิงบอกว่าเป็นน้องชายของปรมาจารย์กระบี่สีทัศนาตามที่ฮ่องเต้บอกนั่นแหละแต่ไม่ใช่คำสั่งของกระบี่สีทัศนาแน่ๆเพราะพี่น้องคู่นี้ไม่ถูกกันเนื่องจากกระบี่สีทัศนาได้สังหารครอบครัวตายหมดเหลือน้องชายรอดไปได้คนเดียวดังนั้นน้องชายเนี่ยแค้นกระบี่สีทัศนาที่สุด และผิงก็สรุปว่าการลอบปลงพระชนครั้งนี้เป็นความประจวบเหมาะมากๆคนร้ายทั้งสามคนเนี่ยมาจากคนละที่ไม่เคยเจอกันไม่ได้นัดแนะกันมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครวางแผนได้ แต่พระเอกกลับบอกว่าคนอื่นทำไม่ได้แต่ท่านทำได้ แล้วเขาก็เฉลยว่าเขาดูออกว่ามือกระบี่ชุดขาวคนนั้นคือเงา ผิงก็นิ่งไปพักหนึ่ง และในที่สุดเขาก็ยอมรับว่าส่งเงาไปแต่ว่าอีกสองคนเนี่ยเป็นเหตุบังเอิญจริงๆส่วนที่เงาแทงพระเอกมันเป็นอุบัติเหตุเงาเนี่ยอยากจะประลองกับอู่จูแต่ว่าไม่มีโอกาสก็เลยประลองกับพระเอกแทนไม่คิดว่าอยู่ดีๆมันจะมีการที่ลมปราณหายไปกระทันหันแบบนั้น ซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็พอจะเดาได้แต่แรกว่าไอ้เหตุวางเพลิงน่าจะเป็นฝีมือฮ่องเต้เองเพื่อที่จะเอาผิดแม่ทัพเย่จ้งข้อหาบกพร่องในหน้าที่ คือฮ่องเต้เนี่ยไม่ว่าจะยุคใดสมัยใดสิ่งที่ต้องทำเหมือนกันเลยก็คือการรักษาสมดุลอำนาจอย่างถ้าฟ้านเสียนจะขึ้นมาท่านเสนาก็ต้องลงไปถ้าเย่หลิงเอ๋อจะแต่งงานกับองค์ชายรองแม่ทัพเย่จ้งก็ควรจะต้องลงไป ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเหตุผลที่ยังไงพระเอกก็จะไม่อยู่ฝั่งองค์ชายรองไม่งั้นตระกูลฟ้านอาจจะถูกบีบให้ออกจากเมืองหลวง ในกรณีของท่านเสนาเขารู้ตัวไวก็ชิงลาออกก่อนแต่ว่าแม่ทัพเย่จ้งไม่ได้ทำฮ่องเต้ก็เลยจัดให้ แต่ทีนี้ในเมื่อฝ่าบาทลงมือแล้ว แล้วเฉินผิงผิงจะส่งเงาไปทำอะไรอ่ะหรือว่าต้องการจะล่อปลงพระชนจริงๆ ผิงบอกว่าเปล่าเขาแค่จะช่วยเสริมแรงให้ฝ่าบาทเพราะว่าแค่การวางเพลิงเนี่ยเรื่องมันไม่ใหญ่พอแต่ถ้ามีเรื่องการล่อปลงพระชนด้วยมันจะเอาผิดได้ง่ายขึ้นและตอนนี้แม่ทัพเย่จ้งก็โดนเนรเทศไปที่ชายแดนแล้วรวมถึงกงเตี่ยนศิษย์น้องของเขาก็โดนเนรเทศเหมือนกันคาดว่าฮ่องเต้ใช้วิธีให้ไทเฮาเป็นคนสั่งให้กงเตี่ยนไปทำงานนอกเมืองเขาจะขัดคำสั่งก็ไม่ได้แต่พอไปแล้วเกิดเรื่องกับฮ่องเต้จะมาแก้ต่างว่าที่เขาไม่ได้อยู่อารักขาเพราะว่าไปทำงานตามรับสั่งไทเฮาก็ไม่ได้อีกไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเขาใส่ร้ายไทเฮาว่าจะปลงพระชนฮ่องเต้เขาเลยได้แต่เงียบปากไว้ยอมโดนเนรเทศตอนนี้ฝั่งนั้นก็เลยเหลือแค่เย่หลิงเอ๋อคนเดียวที่อยู่ที่เมืองหลวง พระเอกก็ถามแล้วฝ่าบาทรู้ไหมว่าน้องชายของกระบี่สีทัศนาคือเงาผิงบอกว่าไม่รู้ เอาถ้าไม่รู้แบบนี้แล้วถ้ากระบี่นั้นมันถึงตัวฝ่าบาทล่ะผิงก็บอกว่าฮ่องเต้ไม่ตายหรอกเขามีไพ่ตายที่ไม่มีใครรู้เอาแหละเจ้าพักผ่อนเถอะ พอผิงไปฮ่องเต้ก็เข้ามาถามว่าพูดคุยอะไรกันบ้าง พระเอกก็บอกว่าเฉินผิงผิงประเมินว่าฝ่าบาทเป็นคนวางเพลิงเองเพื่อจะกำจัดแม่ทัพเย่จง แต่ฮ่องเต้บอกว่าไม่ใช่แค่นั้นหรอกสาเหตุจริงๆมาจากปรมาจารย์เย่หลิวหวินคือฮ่องเต้เนี่ยส่งคำสั่งลับไปให้เขาสิบสองครั้งแต่เขาไม่สนใจเลยเพราะเขาถือดีว่าเขาเป็นปรมาจารย์อยู่เหนือมนุษย์อยู่เหนือกฎหมายไม่มีใครกล้าทำอะไรฮ่องเต้ก็เลยจะดูซิว่าเขาจะยังสนใจญาติพี่น้องไหม มาถึงตอนนี้พระเอกก็เข้าใจแล้วที่แท้ที่ฮ่องเต้ให้เย่หลิงเอ๋อแต่งงานกับองค์ชายรองเพราะวางหมากไว้ตั้งแต่แรกว่าถ้าจะเล่นงานตระกูลเย่และปรมาจารย์เย่หลิวหวินจะเอาเรื่องก็จะมีเย่หลิงเอ๋อเนี่ยแหละเป็นตัวประกันอยู่ที่เมืองหลวง จากนั้นฮ่องเต้ก็ถามว่ามือกระบี่ชุดขาวคือใครคำถามนี้โคตรตอบยากเลย ถึงเฉินผิงผิงจะบอกว่าฮ่องเต้ไม่รู้ว่าคือเงาแต่ถ้าจริงๆแล้วเขารู้ล่ะเขาอาจจะถามเพื่อหยั่งเชิงและถ้าพระเอกโกหกไปก็จะแย่ แต่พระเอกก็แก้ด้วยวิธีง่ายๆนะก็บอกว่าอ้าวก็ฝ่าบาทบอกเองไม่ใช่เหรอว่าคือน้องชายของกระบี่ศรีทัศนาเออตอบแบบนี้ก็ถือว่าไม่ได้โกหกนะ ฮ่องเต้ก็บอกว่าเขาเดาเอาจากท่ากระบี่ที่มันเจิดจ้าขนาดนั้นคงจะมีแค่วิชานี้ และฮ่องเต้ก็ยังถามต่อทำไมตอนนั้นช่วยองค์ชายสามก่อนทำไมไม่ช่วยข้าอันนี้ก็ตอบยากจริงๆแล้วพระเอกไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ซับซ้อนเลยมันก็แค่เมื่อมีเหตุร้ายมันก็ต้องช่วยเด็กก่อนอยู่แล้วมันก็แค่นั้นแต่ว่าคนในยุคสมัยนี้ไม่เข้าใจเพราะพวกเขาอยู่ภายใต้ความคิดที่ว่าฮ่องเต้คือเจ้าชีวิตฮ่องเต้เนี่ยสำคัญที่สุด พระเอกก็ได้แต่ขออภัยแล้วก็บอกว่าตอนนั้นมันคิดอะไรไม่ทันเห็นว่าท่ากระบี่เนี่ยมันรุนแรงกว่าก็เลยไปทางนั้นก่อน ฮ่องเต้ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็บอกว่าพักผ่อนให้ดีหายแล้วจะพาไปที่หนึ่ง ไม่กี่วันต่อมามีข่าวลือข่าวใหญ่กระจายทั่วเมืองหลวงคือข่าวว่าฟ่านเสียนเป็นลูกของเย่ชิงเหมยเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าตระกูลเย่ตอนนั้นมีความผิดฐานกบฏทรัพย์สินทั้งหมดก็เลยถูกยึดมาเป็นพระคลังในของราชวงศ์แต่ก็มีคนเถียงว่าถ้าผิดเรื่องกบฏจริงแล้วทำไมเหล่าพ่อค้าที่ร่วมกิจการกับนางถึงยังอยู่ดีในเมืองหลวงได้แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามคนส่วนใหญ่ก็มองว่าเส้นทางขุนนางของฟ่านเสียนคงจะจบลงแล้วและไม่แน่ว่าตระกูลฟ่านทั้งหมดเนี่ยอาจจะเดือดร้อนหลายคนก็เห็นใจนะเพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของปวงชน แต่ว่าในวันเดียวกันนั้นก็มีอีกข่าวลือน่าตกใจยิ่งกว่าคือข่าวว่าฟ่านเสียนเนี่ยเป็นโอรสของฮ่องเต้ ทุกคนเนี่ยสงสัยกันอยู่แล้วว่าทำไมฝ่าบาทถึงได้โปรดขุนนางคนนี้นักพอมีข่าวนี้ก็ลงตัวพอดีที่แท้แล้วเป็นโอรสอีกคนหนึ่งและยิ่งทางวังไม่ได้ออกมาแก้ข่าวผู้คนก็เลยยิ่งเชื่อแบบนั้นข่าวนี้จะตรงข้ามกับข่าวแรกแบบนี้เส้นทางของฟ่านเสียนก็น่าจะรุ่งเรืองสดใสหลายคนก็ยินดีแต่คนที่โคตรจะไม่ยินดีเลยก็คือพระคณิษฐานางก็ยังอยู่ในเมืองหลวงนะก็อาศัยอยู่ในบ้านขององค์ชายรองอะนะพอได้ข่าวนางก็โมโหใหญ่เลยเพราะนางเนี่ยเกลียดเย่ชิงเหมยมากและนางก็โกรธฮ่องเต้ที่เอาพระคลังในของนางไปยกให้กับลูกของเย่ชิงเหมยนางบอกว่าฝ่าบาทเนี่ยไม่ยุติธรรมกับนางเลยหลายปีมานี้นางทำให้เขาทุกอย่างอะไรที่เขาไม่สะดวกทำเองก็เป็นนางทำแทนให้ตลอดเขาอยากจะกำจัดท่านเสนาก็เป็นนางเนี่ยสั่งให้หยวนหงเต้าจัดการให้นางเนี่ยเป็นมีดให้ฝ่าบาทมาตลอดแต่เขาดันเอาของของนางไปยกให้กับฟ่านเสียงซะได้ นางก็เลยอยากจะให้พระเอกเนี่ยหายไปจากโลกนี้ซะเดี๋ยวนี้เลย และอีกคนที่อยากจะกำจัดพระเอกไม่แพ้กันก็คือฮองเฮาเพราะจากเหตุการณ์ที่เย่ชิงเหมยตายตระกูลของฮองเฮาเนี่ยโดนสังหารหมดตอนนั้นหน่วยทหารม้าดำบุกเข้ามาแล้วก็ให้นางกำนัลปิดตานางไว้จากนั้นก็ลงมือจัดการคนอื่นนางเนี่ยได้ยินแต่เสียงร้องเหตุการณ์นั้นเป็นฝันร้ายที่หลอกหลอนนางมาตลอด แต่ตอนนี้ทั้งพระคณิษฐาแล้วก็ฮองเฮาทำอะไรพระเอกไม่ได้เพราะคนที่ปล่อยข่าวลือนี้จริงๆแล้วเป็นฝีมือของสำนักตรวจสอบแน่นอนว่าต้องเป็นประสงค์ของฮ่องเต้คล้ายกับว่าจะให้รางวัลที่พระเอกเสี่ยงชีวิตปกป้องเขา ฮ่องเต้ยังมีรับสั่งถึงองค์ชายรองว่าให้ตรวจสอบดูในตำหนักว่ามีใครที่ไม่ควรจะอยู่ในเมืองหลวงหรือเปล่าง่ายๆก็คือฮ่องเต้จะไล่พระคณิษฐาให้กลับไปนั่นแหละ ก่อนไปนางก็บอกองค์ชายรองว่าตอนนี้ลงมือกับพระเอกในเมืองหลวงไม่ได้แต่เมื่อพระเอกรับช่วงพระคลังในจะต้องไปควบคุมโรงงานที่เจียงหนานที่นั่นมีปรมาจารย์เย่หลิวหวินอยู่นางจะลงมือตอนนั้น องค์ชายก็ทึ่งเหมือนกันพระคณิษฐาเนี่ยถึงขนาดติดต่อกับปรมาจารย์ได้ด้วยเหรอนางเนี่ยมีไพ่ตายที่คาดไม่ถึงเยอะจริงๆ แต่ทางองค์ชายเองก็มีไม้เด็ดเหมือนกันเขาจะไม่รอให้พระเอกออกเดินทางเขามีวิธียืมมือคนอื่นให้จัดการพระเอกได้ กลับมาที่พระเอกทางด้านสนมอีก็พาองค์ชายสามมาเยี่ยม องค์ชายเนี่ยแรกๆเขาก็ไม่ชอบพระเอกนะที่ไปยึดหออบจันทร์ของเขาแต่หลังจากที่ได้รับการช่วยชีวิตจากพระเอกเขาก็สำนึกบุญคุณจริงๆคือในตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองครักษ์หรือว่าจะเป็นองค์ชายคนอื่นๆทุกคนมุ่งแต่ไปปกป้องฮ่องเต้ไม่ได้มีใครสนใจเขาเลยมีแต่พระเอกนี่แหละที่ช่วยเขาไว้ได้อย่างหวุดหวิด แถมการต่อสู้อย่างองอาจของพระเอกเนี่ยมันก็โคตรจะเท่เลยในความรู้สึกของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง พระสนมอีก็ให้ลูกชายโขกหัวคำนับพระเอกนอกจากว่าเป็นการขอบคุณแล้วนางก็อยากจะวานให้พระเอกเนี่ยช่วยดูแลแล้วก็อบรมสั่งสอนองค์ชายด้วย ทางด้านนางเอกนะนางกลับบ้านมาเอาเสื้อผ้าระหว่างขึ้นรถกลับวังเพื่อจะไปหาพระเอกปรากฏว่าองค์ชายรองขึ้นรถมาบอกว่าฟ่านเสียนเป็นคนสังหารหลิงกงหากว่าไม่เชื่อลองไปถามจากเย่หลิงเอ๋อก็ได้นางก็รู้เรื่องนี้ที่แท้องค์ชายเนี่ยเมื่อสนิทกับเย่หลิงเอ๋อมากขึ้นก็หลอกถามจากนางจนรู้ว่าตอนนั้นพระเอกพยายามจะสืบว่าใครสั่งฆ่าเขาจนทำให้พี่เถิงต้องตายซึ่งเขาก็ได้ไปสืบกับเย่หลิงเอ๋อแล้วก็รู้ว่าหลิงกงเนี่ยเกี่ยวข้องจากนั้นไม่นานหลิงกงก็ตายซึ่งตอนนั้นพระเอกบอกกับทุกคนว่าเขาไม่รู้ว่าหลิงกงเป็นคนสั่งการ ตัวนางเอกเองก็เคยถามเขาตรงๆมาแล้วด้วยว่าพระเอกเป็นคนลงมือหรือเปล่าซึ่งตอนนั้นพระเอกบอกว่าไม่ใช่ องค์ชายรองพูดเสร็จเขาก็วางมีดไว้ให้แล้วก็จากไป นางเอกก็มาหาพระเอกพระเอกก็ไม่ได้ปิดบังนะว่ากำลังเขียนจดหมายไปถึงไหถังเนื่องจากว่าวิชาฟ้าเอกะของสำนักนางเนี่ยอาจจะช่วยฟื้นฟูลมปราณให้เขาได้ก็เลยลองดูว่าจะต่อรองเงื่อนไขอะไรได้บ้าง นางเอกเนี่ยมีท่าทีที่ไม่ปกติซึ่งพระเอกก็ดูออกและนางก็เข้าเรื่องถามว่าก่อนที่พี่หลิงกงจะตายพระเอกรู้ก่อนแล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นคนวางแผนลอบสังหาร พระเอกก็แบบเอาละไงนางต้องรู้แน่ๆว่าเขารู้ถึงเขาจะไม่ได้ลงมือเองแต่เขาก็ปิดบังนางจริงๆ พระเอกก็ยอมรับว่าเขารู้ก่อนและรู้ด้วยว่าใครเป็นคนฆ่าหลิงกง นางเอกก็โคตรจะเจ็บปวดนางบอกว่าในแง่เหตุผลนางเข้าใจดีว่าพี่หลิงกงเนี่ยเป็นฝ่ายลงมือก่อนแต่ในแง่ความรู้สึกจะให้นางเฉยๆกับคนที่ฆ่าพี่ชายนางนางก็ทำใจไม่ได้นางเด็กป่วยตั้งแต่เด็กอยู่ในวังอย่างเดียวดายก็มีแต่พี่หลิงกงนี่แหละที่คอยเข้ามาเป็นเพื่อนคอยหาวิธีที่ทำให้นางมีความสุข พระเอกก็บอกเขาเข้าใจเหตุผลก็ส่วนเหตุผลแต่เป็นมนุษย์เนี่ยมันย่อมจะมีความรู้สึก นางก็ร้องไห้ถามว่าทำไมไม่โกหกนางล่ะไม่ว่าพระเอกจะพูดอะไรนางก็จะเชื่อทั้งหมดอยู่แล้วทำไมไม่ปิดบังนางไปชั่วชีวิตพระเอกก็ได้แต่ขอโทษเขาไม่อยากจะโกหกนางจริงๆ สักพักนางก็ถามว่าคนลงมือคือท่านอาอู่จูใช่ไหมพระเอกก็ยอมรับ และคำถามสุดท้ายพระเอกเป็นคนสั่งการหรือเปล่าพระเอกก็ตอบไปตามจริงนะว่าเขาคิดจะฆ่าหลิงกงจริงๆแต่ท่านอาลงมือเองไปก่อนคำตอบนี้ทำให้นางเอกโล่งใจไปได้เยอะนางทำใจเกลียดพระเอกไม่ลงจริงๆในเมื่อพระเอกไม่ได้สั่งนางจะได้ทุ่มเทความรู้สึกโกรธแค้นไปที่อู่จูคนเดียวนางบอกว่านางจะแก้แค้นถึงรู้ว่าสู้ไม่ได้แต่ยังไงก็จะต้องพยายาม พระเอกก็เข้าใจดีเพราะว่าถ้ามีใครมาฆ่าท่านอาของเขาจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเขาก็คงจะแค้นคนนั้น ปิดท้ายนางเอกก็บอกว่านางรู้ข่าวมาจากองค์ชายรองซึ่งนางก็ดูออกแหละว่าองค์ชายเนี่ยเจตนาไม่ดีและนางก็ออกห้องไป สักพักฟ้านรั่วๆเข้ามา นางเพิ่งกลับมาจากการไปแลกเปลี่ยนวิชาแพทย์กับหมอหลวงแล้วก็พอดีได้ยินที่พระเอกคุยกับนางเอกเมื่อกี้ พระเอกตอนนี้รู้สึกแย่มากๆเลยเพราะเขาเข้าใจนางเอกดีนางเนี่ยบอกว่าจะแก้แค้นแต่นางเนี่ยไม่มีทางจะสู้อู่จูได้ดังนั้นจริงๆแล้วมันเป็นการที่นางลงโทษตัวเองซะมากกว่า น้องก็ให้พระเอกกินยานอนหลับนะจะได้พักผ่อน คือพระเอกเนี่ยเข้าใจนางเอกดีแล้วก็เห็นใจนางส่วนฟ้านรั่วๆนางเข้าใจพระเอกดีพี่ชายเนี่ยแม้จะแข็งแกร่งแต่ก็มีเรื่องที่ลำบากใจซ่อนอยู่เหมือนกันนางก็คิดในใจตอนไหนที่ท่านอาไม่อยู่นางจะเป็นแนวป้องกันด่านสุดท้ายให้พระเอกเอง หลายวันต่อมาพระเอกอาการดีขึ้นก็ลุกจากเตียงได้แล้วแต่ว่ายังต้องนั่งรถเข็นฮ่องเต้เนี่ยมีรับสั่งให้พระเอกมาที่แห่งหนึ่งบอกว่าจะให้ไปเที่ยวนอกเมืองแต่คนที่ไปเนี่ยแต่ไม่ใช่พระเอกตัวจริงมันเป็นหุ่นตัวหนึ่ง ก็คือทำเป็นฟ้านเสียนตัวปลอมนั่งรถม้าออกไปโดยที่ไม่มีคนคุ้มกันด้วยไม่รู้ว่าฮ่องเต้จะเล่นอะไร แต่ในเมื่อพระเอกยังป่วยอยู่แถมลมปราณก็หายไปแล้วการออกมานอกเมืองแบบนี้ท่านอาอู่จูก็ต้องตามมาอารักขาแน่นอนว่าท่านอาเนี่ยดูออกอยู่แล้วว่านี่คือพระเอกตัวปลอมแล้วก็รู้ด้วยว่ามันคือกับดักล่อเขาออกมาแต่เขาก็ต้องการจะเจอศัตรูเหมือนกันและศัตรูก็ปรากฏตัวบนยอดไม้สูงเขาแต่งตัวคล้ายอู่จูเลยอาวุธก็คล้ายกัน คนนี้นี่เองที่เป็นฆาตกรฆ่าคนมาตลอดทางตั้งแต่เจียงหนานถึงเมืองหลวงจริงๆแล้วเป้าหมายของเขาก็คือการตามหาอู่จูเพื่อจะเอากลับวิหารเทพเพราะว่าทั้งอู่จูแล้วก็เย่ชิงเหมยไม่ควรจะมาในโลกนี้ ท่านอาก็ไม่มีปัญหานะถ้าจะให้กลับไปแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งต้องการจัดการฟ้านเสียนด้วยเพราะว่าจากข่าวลือทำให้รู้ว่าฟ้านเสียนคือลูกของเย่ชิงเหมยเขาไม่ต้องการให้หลงเหลือร่องรอยใดๆไว้ฟ้านเสียนจะต้องหายไปจากโลกนี้แน่นอนท่านอาไม่ยอมเพราะว่าภารกิจหลักของเขาคือการปกป้องพระเอก การต่อสู้ก็เริ่มขึ้นมันเป็นการต่อสู้ที่เหนือมนุษย์มากๆทั้งความเร็วความแรงทุกสิ่งทุกอย่างศัตรูคนนี้ฝีมือไม่ได้ด้อยไปกว่าอู่จูนั่นแปลว่าอยู่ในระดับปรมาจารย์เหมือนกันนอกจากนี้ตรงนั้นยังมีหน่วยรบพิเศษที่ใช้ธนูที่ฮ่องเต้จัดสร้างขึ้นพร้อมด้วยลูกธนูเจาะเกราะมาดักอยู่ที่หน้าผาฝั่งตรงข้ามพอเห็นเป้าหมายเนี่ยก็ยิงธนูมาอย่างเยอะคือไม่ได้เล็งที่ใครเป็นพิเศษเน้นเยอะแล้วก็แรงไว้ก่อนธนูเนี่ยไม่สามารถจะยิงโดนทั้งคู่ได้ก็จริงแต่ท่านอาอูจูก็อาศัยจังหวะที่อีกฝั่งเนี่ยหลบลูกธนูเขาใช้เสี้ยววินาทีนั้นฉวยโอกาสโจมตีใส่จุดตายของอีกฝั่งซึ่งฝั่งนั้นก็สวนมาเหมือนกันแต่ว่าช้ากว่านิดนึงก็เลยพลาดเป้าไม่ได้โดนจุดตายสรุปอูจูชนะแต่ว่าก็บาดเจ็บอะนะ แผนการทั้งหมดนี้ชัดเจนว่าเป็นฝีมือฮ่องเต้ ไม่รู้ว่าเขาไปติดต่อกับวิหารเทพได้ยังไง แต่แผนเนี้ยเฉิงผิงผิงก็รู้เรื่องด้วย เขามาคุยกับเฟยเจี้ยอาจารย์ของพระเอก ซึ่งก็ติดตามไอ้ฆาตกรนี้มาตลอด แต่ว่ายังไม่ทันพูด เฟยเจี้ยก็เดาหลายอย่างได้ ฮ่องเต้เนี่ยใช้พระเอกเป็นเหยื่อล่อเพื่อกำจัดอู่จู แต่คนที่จะสู้อู่จูได้ก็ต้องเป็นระดับปรมาจารย์ ซึ่งขู่เหอเนี่ยอยู่ที่เป่ยฉี เย่หลิวหวินอยู่ที่เจียงหนาน กระบี่สีทัศนาอยู่ที่ตงอี เหลืออีกคนที่หลายคนเดาว่าน่าจะเป็นปรมาจารย์คนที่สี่ก็คือหงกงกง แต่ฮ่องเต้เนี่ยไม่มีทางจะใช้เขาเพราะว่าถ้าหงกงกงบาดเจ็บขึ้นมาสมดุลมันจะเสีย ดังนั้นเป็นไปได้ว่ามีคนจากวิหารเทพต้องการตามล่าอู่จูอยู่แล้วฮ่องเต้ไปรู้เรื่องมาก็เลยชี้ทางให้ แต่เป้าหมายของฮ่องเต้น่าจะไม่ได้ต้องการช่วยวิหารเทพหรอก แต่กะว่าจะให้ตายไปพร้อมกันซะมากกว่า ว่าแต่ว่าทำไมฮ่องเต้จะต้องฆ่าอู่จูด้วย เฉิงผิงผิงก็อธิบายให้ฟัง ปรมาจารย์แต่ละคนเนี่ยมีขีดความสามารถพอที่จะสั่นคลอนราชสำนักได้ ต่อให้ไม่ถึงกับถือกระบี่เล่มเดียวแล้วก็สังหารได้ทั้งกองทัพ แต่ว่าแค่คอยปั่นป่วนฆ่าเหล่าขุนนางจนหมดสิ้น แบบนี้ก็ไม่มีฮ่องเต้ที่ไหนจะสามารถบริหารบ้านเมืองได้ แต่ปรมาจารย์ทั้งหลายเนี่ยต่างก็มีข้อผูกมัด หากว่าเกิดสงครามขึ้น ฮ่องเต้สามารถใช้ตระกูลเย่ข่มขู่เย่หลิวหวิน สามารถใช้ชาวเป่ยฉีเกลี้ยกล่อมขู่เหอ สามารถใช้การคงอยู่ของแคว้นตงอีกระตุ้นกระบี่สีทัศนา แต่กับอู่จูฮ่องเต้ไม่มีอะไรต่อรองเลย เขาไม่มีภาระของวงตระกูล ไม่ต้องปกป้องประชาราษฎร์ อู่จูทำอย่างเดียวก็คือปกป้องฟ่านเสียน เกิดฟ่านเสียนตายขึ้นมาแล้วอู่จูบ้าคลั่ง อาจจะถล่มแคว้นชิ่งทั้งแคว้นเลยก็ได้ ดังนั้นต่อให้ฮ่องเต้จะรักจะเอ็นดูฟ่านเสียนแค่ไหน แต่ว่าในฐานะฮ่องเต้จะไม่ยอมให้มีคนแบบอู่จูอยู่ เฟยเจียก็ถาม ในเมื่อผิงรู้เรื่องนี้และทำใจได้เหรอถ้าอู่จูจะตาย ผิงบอกว่าเขาเชื่อมั่นในตัวอู่จู ไปดูทางฝั่งฮ่องเต้บ้าง เขาก็พาพระเอกไปที่แห่งหนึ่ง แล้วก็เปิดให้ดูภาพหนึ่ง เป็นภาพของเย่ชิงเหมยแม่ของพระเอก บอกว่านี่เป็นภาพเดียวที่เหลืออยู่ของนาง ในสมัยนั้นนางเหมือนเป็นดาวตกที่พร่างพราวท้องฟ้า ส่องสว่างไปทั่วแคว้นชิ่ง พระเอกเนี่ยเพิ่งจะได้เห็นภาพท่านแม่เป็นครั้งแรก ฮ่องเต้ก็เลยปล่อยให้เขายืนดูไป ส่วนตัวเองก็ออกมาข้างนอก ก็มีหน่วยรบพิเศษมารออยู่ พร้อมศพของคนจากวิหารเทพนั่น ทหารก็รายงานว่าอูจูเนี่ยบาดเจ็บหายตัวไป ฮ่องเต้เขาก็มาดูรอยแผลนะ มันก็มีน้ำไหลออกมาเป็นสีเหลืองๆทองๆ เขาก็บอกทูตแห่งวิหารเทพไม่ได้มีเลือดเนื้อเหมือนมนุษย์ แต่แล้วไงอ่ะ สุดท้ายก็ตายได้เหมือนกันแหละ เขาก็ยิ้มแล้วก็สั่งให้เผาทิ้งซะ จังหวะเดินออกมาก็แอบส่งสัญญาณสั่งขันทีให้เก็บพวกหน่วยรบพิเศษพวกนี้ให้หมด จากนั้นฮ่องเต้กลับมาหาพระเอกบอกว่าแม่เจ้าทิ้งของสำคัญไว้สองอย่างคือสำนักตรวจสอบกับพระคลังในที่ในตอนนั้นต้องให้ข้อหานางเป็นการก่อกบฏก็เพราะว่ามีแต่จะต้องให้ทางราชวงศ์ยึดกิจการของนางมาดูแลถึงจะมีอำนาจมากพอที่จะปกป้องมันและทำให้มันหมุนเวียนต่อไป และตอนนี้ข้าคืนทั้งสองอย่างให้กับเจ้า แม่เจ้าเคยบอกว่าการเป็นฮ่องเต้ต้องนึกถึงประชาราษฎร์มาก่อนบางครั้งจึงต้องเสียสละบางสิ่งรวมถึงสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด ข้าเก็บเจ้าไว้ที่ต้านโจมาหลายปีนั่นเพราะว่าความจำเป็นอย่าได้ตำหนิข้าเลย พระเอกเนี่ยรู้แล้วว่าฮ่องเต้กำลังจะเฉลยเรื่องสำคัญแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เขารู้อยู่แล้วแต่ก็ยังใจเต้นและฮ่องเต้ก็บอกเจ้าคงได้ยินเรื่องข่าวลือในช่วงนี้แล้วข้าจะปฏิเสธมันก็ได้แต่ที่ไม่ทำเพราะความจริงแล้วเจ้าคือเลือดเนื้อเชื้อไขของข้า โอ้โหพระเอกเนี่ยรออยู่แล้วว่าต้องมีวันนี้เขาเตรียมตัวไว้แล้วแหละส่วนหนึ่งเขาต้องงัดฟ้านเสียงการละครมาใช้แกล้งทำเป็นว่าเพิ่งจะรู้แล้วก็ทำท่าแบบตกใจปนๆซาบซึ้งปนๆคับแค้นแต่อีกส่วนหนึ่งการที่ได้ยินฮ่องเต้พูดจากปากมันก็ทำให้เขารู้สึกสะท้านหวั่นไหวขึ้นมาจริงๆด้วย ทั้งคู่ก็คุยกันอีกสักพักพระเอกแม้จะเรียกตัวเองว่าลูกแต่ก็ยังแสดงออกชัดเจนว่าจะเป็นขุนนางโดดเดี่ยวให้ฝ่าบาท ฮ่องเต้เนี่ยก็พอพระทัยกับท่าทีของพระเอกมากปิดท้ายฮ่องเต้บอกว่าหายดีแล้วเจ้าจะต้องไปเจียงหนานไปดูว่าแม่เจ้าทิ้งอะไรไว้ให้กับโลกใบนี้ พระเอกกลับมาที่วังมาคุยกับน้องสาวฟ้ารั่วๆเขาก็เล่าให้น้องฟังหมดนะแล้วบอกว่าที่คุยกับฝ่าบาทนั้นเขาแค่เล่นละครเฉยๆแม้เขาจะมองออกว่าความรู้สึกของฝ่าบาทเป็นของจริงไม่ได้เสแสร้งแต่เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่หากฝ่าบาทรู้สึกฉันพ่อลูกจริงควรจะบอกเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน น้องก็บอกว่าอาจเป็นเพราะว่าฝ่าบาทประทับใจการกระทำของพระเอกในเหตุการณ์ลอบปลงพระชนพระเอกก็บอกว่าก็นั่นแหละจะรักข้าจริงไหมต้องรอดูท่าทีก่อนเหรอต้องดูคุณสมบัติเปรียบเทียบผลดีผลเสียก่อนหรือไงหากว่าเป็นท่านพ่อพวกเราจะทำแบบนี้ไหมที่น่ากลัวที่สุดก็คือเขาดูไม่ออกว่าสุดท้ายแล้วในอนาคตฮ่องเต้จะมองเขาเป็นลูกชายหรือมองเป็นแค่เบี้ยหมาก แต่ไม่ว่าจะยังไงพระเอกจะยังก้าวต่อไปเขาจะไปที่เจียงหนานไม่ใช่เพื่อฮ่องเต้แต่เพราะว่าชีวิตนี้มันก็มีบางอย่างที่รอให้เราไปทำจริงๆ วันรุ่งขึ้นที่บ้านพระเอกท่านอาอูจูไปหานางเอกด้วยอาการบาดเจ็บเขาเข้าไปหาพระเอกในวังไม่ได้เพราะว่าด้วยสภาพเขาตอนนี้เสี่ยงจะโดนจับได้ก็เลยมาหานางเอกแทนเพื่อฝากไปบอกพระเอกว่าให้รีบไปที่เจียงหนานไปที่ตรอกขุมทรัพย์ นางเอกเนี่ยต้องการจะแก้แค้นอู่จูอยู่แล้วและนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแต่นางทำไม่ได้เพราะนางรู้ว่าตอนนี้พระเอกสูญเสียกำลังภายในเมื่อออกจากเมืองหลวงองค์ชายรองกับพระกนิษฐาจะไม่ปล่อยเขาไว้แน่พระเอกจำเป็นจะต้องมีท่านอาคอยปกป้องนางก็เลยบอกว่าเสร็จเรื่องนี้ก่อนเราค่อยคิดบัญชีกัน วันเวลาผ่านไปพระเอกก็หายจากอาการบาดเจ็บก็ได้เวลาออกเดินทางเหล่าองค์ชายทั้งหลายเนี่ยก็มาส่งตอนนี้ทุกคนต่างรู้แล้วว่าพระเอกเป็นโอรสอีกคนหนึ่งของฮ่องเต้แต่ว่าพระเอกเนี่ยเขาประกาศต่อหน้าองค์ชายทุกคนว่าหลังจากกลับมาจากเจียงหนานเขาจะเข้ากราบบูชาศาลบรรพชนของสกุลฟ่านโดยขอให้เหล่าองค์ชายเนี่ยร่วมเป็นพยานความหมายก็คือเขาต้องการเป็นสกุลฟ่านเนี่ยแหละจะไม่ไปแย่งชิงอะไรกับรัชทายาทแล้วก็องค์ชายรอง คุยเสร็จเหล่าองค์ชายก็ทยอยจากไปแต่ว่าเหลือองค์ชายสามอยู่ต่อเพราะว่าฮ่องเต้มีรับสั่งให้เขามาเป็นลูกศิษย์ของพระเอกแล้วก็ให้ร่วมเดินทางไปด้วย ส่วนองค์ชายใหญ่ตอนนี้ก็รับหน้าที่แทนกงเตียนก็เลยต้องอยู่เมืองหลวงนะยังกลับชายแดนไม่ได้เขาก็บอกว่ามีปัญหาอะไรก็ให้ส่งนกพิราบมาเขาพร้อมจะช่วย ปิดท้ายพระเอกก็กำชับขันทีน้อยหงจูให้ดูแลฮ่องเต้ให้ดี พอพวกนั้นไปหมดพระเอกก็คุยกับท่านพ่อแล้วก็แม่เล็กท่านพ่อก็บอกว่างานหลักที่เจียงหนานคือการจัดการกับสกุลหมิงซึ่งดูแลตรอกขุมทรัพย์อยู่สกุลหมิงเนี่ยเป็นพวกของพระกนิษฐาแล้วก็เป็นตระกูลใหญ่มากมีเส้นสายกว้างขวางท่านพ่อก็บอกด้วยความเป็นห่วงว่าถ้าไม่ไหวเนี่ยก็แค่กลับมาเจ้าไม่ต้องทำอะไรสกุลฟ่านก็เลี้ยงดูเจ้าได้ ก่อนจากเนี่ยแม่เล็กก็ถามแทนท่านพ่อว่าเรื่องศาลบรรพชนเนี่ยพระเอกพูดจริงหรือเปล่า พระเอกก็เลยพิสูจน์ด้วยการกอดทั้งคู่ไว้เลยชัดเจนว่าสำหรับเขาแล้วนี่คือครอบครัวที่แท้จริงเขาบอกว่าเขาแซ่ฟ่านมาตั้งแต่เกิดและจะแซ่ฟ่านตลอดไป อ่ะเรือก็จะออกจากท่าแล้วคนสุดท้ายที่มาส่งก็คือนางเอกแม้ว่าจะมีปัญหากันบ้างเรื่องการตายของหลินกงแต่นางก็ยังมาส่งเขาด้วยรอยยิ้ม เรือเนี่ยก็ค่อยๆแล่นออกไป นางก็กางแขนออกทำท่ากอดเหมือนอย่างที่เคยทำมาพระเอกก็ทำเหมือนกันแต่งงานกันได้ไม่นานนะก็ต้องจากกันแล้วทั้งคู่ก็ใจหายเหมือนกันเอาล่ะได้ออกจากเมืองสักทีนะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นตอนสุดท้ายแล้ว คำถามท้ายคลิปอยากจะพูดถึงตัวนางเอกนางยังโชคดีนะที่พระเอกเนี่ยไม่ใช่คนลงมือฆ่าพี่ชายนางแต่ถ้าใช่ล่ะถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้จะคิดยังไงหรือว่าทำยังไงผมว่าหลายคนดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเออนางเอกเนี่ยงี่เง่านะก็พี่ชายนางไปทำร้ายเขาก่อนดังนั้นนางไม่มีสิทธิ์โกรธแต่ก็อย่างที่นางบอกแหละในแง่เหตุผลนางเข้าใจดีแต่ในเรื่องความรู้สึกมันก็จะอีกประเด็นหนึ่งแล้วคุณล่ะคิดว่าตัวเองจะจัดการกับความรู้สึกยังไงถ้าเจอเรื่องทำนองนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ